สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนสำหรับคาบนี้ก็จะมาเรียนกับคุณครูจ้าจ๋านะคะ ในหัวข้อเรื่อง การคาดการณ์ผลลัพธ์ โดยใช้เหตุผล ก่อนอื่นเรามาดูจุดประสงค์ของการเรียนรู้สำหรับบทเรียนนี้กันก่อนเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่ง นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหา ข้อที่สอง นักเรียนมีทักษะเกี่ยวกับการใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหา และข้อที่สาม นักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ถัดมานะคะ เป็นกิจกรรมสำรวจความรู้ก่อนเรียน สิ่งที่นักเรียนเนี่ยจะต้องเตรียมก็คือหนังสือ สสวท รายวิชาเทคโนโลยี แบบนี้นะคะ และเปิดไปหน้าที่สอง ก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเริ่มทำกิจกรรมกันเลย จากรูปภาพที่นักเรียนเห็นก็คือก้อยยืนส่องกระจก ภาพที่ก้อยมองเห็นตัวเองในกระจกจะเป็นรูปใด ซึ่งจะมีรูปให้นักเรียนเนี่ยเลือกทั้งหมด หก รูปก็คือ รูป A รูป B รูป C รูป D รูป E และรูป F แต่ A จะเป็นรูปไหนกันนะนักเรียนลองสำรวจและเปรียบเทียบเพื่อหาคำตอบกันดูสิคะ คุณครูให้เวลานักเรียนคิด สอง นาที โดยนักเรียนสามารถหยุดวิดีโอได้ เมื่อได้คำตอบแล้วให้กดเล่นวิดีโอนี้ต่อนะคะ หมดเวลาแล้วนักเรียนตอบรูปไหนกันบ้างนะ มาดูกันสิคะว่า นักเรียนจะตอบกันถูกหรือเปล่า มาดูรูปแรกกันเลยนะคะ รูป A ถูกไหมคะ รูปนี้ ไม่ถูกค่ะ เพราะอะไรเอ่ย จุดสังเกตจุดแรกก็คือ นิ้วของก้อยชูขึ้นมาแค่นิ้วเดียวนะคะ เพราะว่าที่จริงแล้ว ก้อยเนี่ยชูขึ้นมาสองนิ้ว และอะไรอีกนะคะ และแจกันนะคะ กับก้อยเนี่ยมันสลับข้างกันใช่ไหมเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็มาตัดรูปภาพที่ก้อยเนี่ยยืนชูขึ้นมาแค่นิ้วเดียวออกไปนะคะ ซึ่งนั่นก็คือรูป E ตัดทิ้งไปได้เลย ถัดมานักเรียนก็ต้องมาตัดรูปที่แจกันดอกไม้กับตัวก้อยเนี่ยสลับข้างกันออกไป ซึ่งนั่นก็คือรูปอะไรบ้างนะคะ รูป B แล้วก็รูป C นั่นเอง ฉะนั้นนะคะ ใครที่ตอบ A B C และ E ยังไม่ถูกต้องนะคะ ทีนี้เหลือรูป D แล้วก็รูป F รูปไหนกันน้าที่ถูกต้อง มาดูที่รูป D กันเลย ถูกไหมเอ่ย รูปนี้ ไม่ถูกต้องค่ะ เพราะอะไรคะ ใช่แล้ว เพราะว่าดอกไม้ที่เจกันข้างตัวก้อยเนี่ย มันโน้มเข้ามาหาตัวก้อย เราจึงต้องตัดรูป D ทิ้งไปนะคะ เพราะฉะนั้นรูปที่ถูกต้องก็คือ รูป F นั่นเอง ไหนมีใครตอบถูกกันบ้าง ว้าว เก่งจังเลย ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ กิจกรรมถัดมานะคะ เป็นกิจกรรมปริศนาดอกไม้หรรษานั่นเอง กิจกรรมนี้นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยหาคำตอบว่าดอกไม้แต่ละชนิดเนี่ยมีค่าเท่าใดนะคะ โดยดอกไม้แต่ละชนิดจะมีค่าไม่เท่ากันนะคะ และเป็นจำนวนเต็มที่มีค่ามากกว่า ศูนย์ นั่นเองนะคะ โดยแถวที่หนึ่ง ค่าของดอกไม้ที่จะเอามารวมกันจะต้องมีค่าเท่ากับ สิบ แถวที่สอง ค่าของดอกไม้ที่จะต้องเอามารวมกันจะต้องมีค่าเท่ากับ เก้า และแถวที่สามนะคะ ค่าของดอกไม้ที่เอามาบวกกันรวมกันเนี่ยจะต้องมีค่าเท่ากับ สิบ อ่า แล้วทีนี้เรามาดูในส่วนของคอลัมน์ตรงนี้นะคะ คอลัมน์ที่หนึ่ง ค่าของดอกไม้ที่เอามาบวกกันรวมกันเนี่ยจะต้องมีค่าเท่ากับ เก้า คอลัมน์ที่สอง ดอกไม้รวมกันทั้งหมดนะคะ จะต้องมีค่าเท่ากับ สิบ และคอลัมน์ที่สาม จะต้องมีค่าเท่ากับ สิบ นั่นเอง ถ้านักเรียนพร้อมกันแล้วนะคะ คุณครูจ้าจ๋าให้เวลานักเรียนทำเนี่ย ห้า นาที โดยนักเรียนสามารถกดหยุดวิดีโอได้นะคะ เมื่อหาคำตอบเสร็จแล้ว ให้นักเรียนกดเล่นวิดีโอนี้ต่อเพื่อมาทำกิจกรรมกันต่อนะคะหมดเวลาแล้วนะคะ ไหนลองมาตรวจคำตอบกันสิคะว่านักเรียนทำกันถูกต้องไหมเอ่ย เรามาตรวจคำตอบที่แถวแรกกันเลยนะคะ ดอกสีเหลืองมีค่าเท่ากับ สอง และดอกสีฟ้ามีค่าเท่ากับ สี่ แบบนี้นะคะ เมื่อนำมารวมกันก็จะได้ สิบ แสดงว่าถูกต้อง ทีนี้นะคะ ให้ใส่ค่าให้เท่ากันนะคะ กับดอกไม้ที่มีชนิดเหมือนกันแบบนี้ จากนั้นเรามาดูแถวที่สอง จะเห็นว่ามีดอกไม้อยู่หนึ่งดอกนะคะ ที่ยังไม่มีค่า แต่ต้องรวมกันแล้วให้ได้เก้า นักเรียนก็มาดูว่าสองดอกแรกเนี่ยนำค่ามารวมกันแล้วจะได้หก ขาดอีกเท่าไหร่หน้าถึงจะได้เก้า อีกเท่าไหร่นะคะ สาม นั่นเอง เพราะฉะนั้นดอกไม้ชนิดนี้มีค่าเท่ากับ สาม ค่ะ นักเรียนก็นำค่า สาม ไปใส่ให้กับดอกไม้ชนิดเดียวกันนะคะ ใส่ค่าให้เท่ากันนะคะ ถัดมาแถวที่สาม เหลืออีกหนึ่งดอกนะคะที่ยังไม่มีค่า แถวนี้นะคะ เมื่อนำค่าของดอกไม้มารวมกันจะต้องได้ สิบ นะคะ ซึ่งดอกไม้ในแถวนี้รวมกันแล้วได้ ห้า นั่นเอง ขาดอีกเท่าไหร่นะถึงจะได้ สิบ ใช่แล้วค่ะ ขาดอีก ห้า นั่นเอง เพราะฉะนั้นดอกไม้ชนิดนี้นะคะ มีค่าเท่ากับ ห้า เมื่อแต่ละแถวนะคะ ถูกต้องหมดแล้ว นักเรียนก็มาดูในส่วนของคอลัมน์นะคะ นำผลลัพธ์ของแต่ละคอลัมน์เนี่ยมาบวกกัน นักเรียนก็ลองเช็คดูนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ สรุปได้ว่าดอกไม้ชนิดแรกนะคะ มีค่าเท่ากับ สอง ดอกไม้ชนิดถัดมานะคะ มีค่าเท่ากับ สาม ดอกไม้ชนิดถัดมานะคะ มีค่าเท่ากับ สี่ และดอกไม้ชนิดสุดท้ายมีค่าเท่ากับ ห้า ไหนมีใครทำถูกกันบ้างเอ่ย ว้าว เก่งมากๆเลย ส่วนใครที่ยังทำไม่ถูกนะคะ ลองพยายามอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่เอ มีนักเรียนคนไหนสงสัยไหมคะว่าทำไมถึงต้องเป็นคำตอบนี้ล่ะ เราลองไปช่วยกันคาดการณ์คำตอบอื่นกันดูนะคะ แต่นักเรียนอย่าลืมนะคะ ว่าโจทย์บอกว่า ดอกไม้แต่ละชนิดเนี่ยจะมีค่าไม่เท่ากัน และเป็นจำนวนเต็มที่มากกว่าศูนย์ เราลองมาดูที่ตารางนะคะ และคิดแถวที่หนึ่งกันดูเลย เราลองคาดเดาให้ดอกสีเหลืองเนี่ยมีค่าเท่ากับ แปด และดอกสีฟ้ามีค่าเท่ากับ หนึ่ง เมื่อนำมารวมกันนะคะ แถวแรกเนี่ยก็จะได้ สิบ แสดงว่าถูกต้อง ดังนั้นเราก็นำค่าที่ได้เนี่ยไปใส่ให้กับดอกไม้ที่มีชนิดเดียวกัน แบบนี้ จากนั้นเราสังเกตตรงนี้ได้เลยนะคะ คอลัมน์แรก ช่องนี้ค่าของดอกไม้เนี่ยจะต้องบวกกันได้ เก้า ใช่ไหมคะ แต่ค่าของดอกไม้ที่คอลัมน์ที่หนึ่งของสองดอกแรกเนี่ยก็คือ แปด กับ แปด ซึ่งเมื่อนำมารวมกันแล้วจะได้ สิบหก ซึ่งมีค่ามากกว่า เก้า การคาดเดาคำตอบนี้แสดงว่ายังไม่ถูกต้องนะคะ ลองคาดเดาดูใหม่นะคะ ที่แถวแรก ถ้าดอกสีเหลืองเนี่ยมีค่าเท่ากับ หก ล่ะ และดอกสีฟ้ามีค่าเท่ากับ สอง เมื่อนำไปใส่แล้วเนี่ย นำค่าทั้งหมดของแถวแรกมารวมกันก็จะได้สิบ ดังนั้นเราก็นำค่าที่ได้เนี่ยไปใส่ให้กับดอกไม้ที่มีชนิดเดียวกันเหมือนเดิมแบบนี้นะคะ ทีนี้จุดสังเกตตรงเดิมเลยค่ะ ที่คอลัมน์ที่หนึ่ง ค่าของคอลัมน์จะต้องได้เก้าใช่ไหมคะ แต่เรานำค่าของดอกไม้สีเหลืองมารวมกันแล้วได้สิบสอง ทำให้เกินค่าที่กำหนดไว้จึงไม่ถูกต้อง ถัดมาเราลองมาคาดการณ์ใหม่กันอีกครั้งนะคะ ถ้าให้ดอกสีเหลืองมีค่าเท่ากับสี่ล่ะ และดอกสีฟ้ามีค่าเท่ากับสาม เมื่อนำมารวมกันก็จะได้สิบ แสดงว่าถูกต้องนะคะ เราก็นำค่าที่เราคาดการณ์ได้เนี่ยไปใส่ให้กับดอกไม้ที่มีชนิดเดียวกัน เหมือนเดิมเลย ลองดูที่คอลัมน์แรก เราจะเห็นได้ว่าดอกสีเหลืองมีค่าเท่ากับสี่ นำมารวมกันเราก็จะได้แปด แสดงว่าอีกหนึ่งดอกที่เหลือเนี่ยตรงนี้นะคะ จะต้องมีค่าเท่าไหร่คะ อ่า มีค่าเท่ากับหนึ่ง ถึงจะรวมกันได้เก้า เราก็ใส่ค่าหนึ่งเข้าไป ทีนี้เหลือดอกไม้อีกหนึ่งชนิดจำนวนสองดอกนะคะ ตรงนี้ เราก็ดูนะคะ แถวที่สองจะต้องรวมกันได้เก้า และแถวที่สามจะต้องรวมกันได้สิบ แถวที่สองเนี่ยขาดเท่าไหร่คะ ถึงจะได้เก้า อ่า ขาดสองนะคะ เพราะว่าสองดอกนี้รวมกันแล้วได้เจ็ดนะคะ เพราะฉะนั้นขาดอีกสองถึงจะได้เก้า เราก็ใส่สองลงไป ให้กับดอกไม้ที่มีชนิดเดียวกันแล้ว นักเรียนลองเช็คแถวที่สามดูสิคะ เมื่อนำมารวมกันค่าของแถวนี้จะต้องได้สิบ แต่ผลรวมของดอกไม้ที่ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ อ่า ได้แค่เจ็ดเท่านั้น เพราะฉะนั้นการคาดเดาคำตอบนี้ถูกต้องไหมคะ ไม่ถูกต้องนั่นเอง ทีนี้นักเรียนพอจะเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ ว่าทำไมถึงเป็นคำตอบแรกที่ถูกต้อง ทีนี้นักเรียนพอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าทำไมถึงเป็นคำตอบแรกที่คุณครูเฉลยไปเนี่ยเป็นคำตอบที่ถูกต้อง ก็เพราะว่าค่าของดอกไม้แต่ละชนิดเนี่ยในแต่ละคอลัมน์ในแต่ละแถวเมื่อนำมารวมกันแล้ว ผลลัพธ์ที่ได้จะถูกต้องตามข้อกำหนดในแต่ละคอลัมน์ในแต่ละแถวนั่นเอง ทีนี้เรามาดูการคาดการณ์ผลลัพธ์นะคะ โดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะว่าคืออะไรและมีลักษณะอย่างไร เรามาดูในส่วนแรกนะคะ การคาดการณ์เนี่ยคืออะไรนะมีใครรู้บ้างไหมเอ่ย อ่า การคาดการณ์เนี่ยก็คือการเดา เดาว่าอะไรจะเกิดขึ้นตอนถัดไป หรือการเดาว่าเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมันจะจบลงอย่างไร และไม่ใช่แค่การเดาแบบมั่วๆนะคะ จะต้องเป็นการเดาแบบมีเหตุมีผลนั่นเอง มีหลักการนะคะ ไม่ใช่การเดาแบบมั่วๆ ตัวอย่างเช่น ช่วงเวลาเที่ยงวันมีเมฆมืดครึ้ม ท้องฟ้ามืดครึ้มมากๆเลย นักเรียนลองคาดเดาดูสิคะว่า เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่อไปคืออะไร นักเรียนลองเดาดูสิคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ อ่า ใช่แล้ว ฝนจะตกนั่นเอง อันนี้ไม่ใช่การคาดเดาแบบมั่วๆนะคะ เป็นการคาดเดาจากประสบการณ์ที่เคยเกิดขึ้นแล้วนั่นเอง ส่วนถัดมานะคะคำว่าเหตุผลเชิงตรรกะ ก็คือเหตุผลที่เกี่ยวข้องกับทฤษฎี เหตุผลที่ได้จากกฎเกณฑ์ ข้อตกลง หรือจากประสบการณ์นะคะ มาใช้เป็นเงื่อนไขในการแก้ปัญหานั่นเอง เพราะฉะนั้นการคาดการณ์ผลลัพธ์โดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะก็คือการพิจารณาหากฎเกณฑ์ หรือเงื่อนไขจากรูปแบบของการเกิดเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์นะคะ เพื่อใช้เป็นเหตุผลหรือตรรกะในการคาดการณ์ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นนั่นเอง ตัวอย่างเช่น หนึ่ง แบบทดสอบความฉลาดทางเชาวน์ปัญญา สอง การคาดการณ์ผลลัพธ์จากรูปแบบที่เคยเกิดขึ้น สาม การคาดการณ์ผลลัพธ์จากทฤษฎี เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดต่างๆกันเลยนะคะ เรามาดูตัวอย่างแรกกันเลย แบบทดสอบความฉลาดทางเชาวน์ปัญญา เป็นแบบทดสอบการคิด การใช้เหตุผล การคำนวณ และการเชื่อมโยงนั่นเอง ซึ่งครูมีตัวอย่างมาให้นักเรียนเนี่ยได้ลองทำ มีลักษณะเป็นภาพที่ถูกเรียงลำดับเอาไว้นะคะ ซึ่งนักเรียนจะต้องหาคำตอบของภาพที่ขาดหายไป โดยการคาดการณ์ผลลัพธ์โดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะดังนี้นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยพิจารณาเงื่อนไขของภาพที่กำหนดให้ จะพบว่ารูปแบบของภาพคือ กล่องสีเหลืองสลับกันกับกล่องสีส้ม ดังภาพที่ขาดหายไป ดังนั้นภาพที่ขาดหายไปคือภาพใดนักเรียนลองพิจารณาดูสิคะว่า ภาพใดหน้าที่หายไป ภาพที่ขาดหายไปก็คือ กล่องสีเหลืองนั่นเอง ใครตอบกล่องสีเหลืองเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ข้อถัดมาข้อที่สอง เมื่อนักเรียนเนี่ยพิจารณาหาเงื่อนไขจากภาพที่กำหนดให้ จะพบว่ารูปแบบของภาพก็คือ ต้นคริสต์มาสหนึ่งต้นนะคะ ตามด้วยอะไรนะ หน้าของซานตาคลอสสองหน้า ดังนั้นภาพที่ขาดหายไปคือภาพใดนะ อ่า ภาพที่ขาดหายไปก็คือ ภาพต้นคริสต์มาสหนึ่งต้นนั่นเอง ใครตอบต้นคริสต์มาส เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ เก่งมากๆเลย ทีนี้ มาดูตัวอย่างถัดมานะคะ หัวข้อตัวอย่างถัดมานะคะ เป็นการคาดการณ์ผลลัพธ์จากรูปแบบที่เคยเกิดขึ้น หัวข้อนี้นะคะ เป็นการพิจารณาหาเงื่อนไขจากรูปแบบ หรือเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้น เพื่อคาดการณ์ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ดังนั้นโจทย์ข้อที่หนึ่งให้นักเรียนเนี่ยพิจารณาเงื่อนไขจากภาพที่กำหนดให้ เพื่อคาดการณ์ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นในลำดับถัดไปนะคะ นักเรียนลองพิจารณารูปภาพ ข้างต้นดูนะคะว่าผลลัพธ์ของนักเรียนเนี่ยจะออกมาเป็น แบบไหน เมื่อนักเรียนเนี่ยพิจารณาเงื่อนไขแล้วพบว่ารูปแบบของ ภาพก็คือแบบนี้ โดยวางเรียงต่อกันไปเรื่อยๆจนเต็มตาราง เมื่อทำการวางรูปแบบดังกล่าวจนเต็มตารางแล้วนะคะ ก็จะได้ภาพผลลัพธ์ดังต่อไปนี้ อ่า มีใครทำถูกต้องบ้างไหมเอ่ย ทีนี้เราไปดูในโจทย์ข้อที่สอง อ่า เป็นรูปภาพแบบนี้นะคะ นักเรียนลองพิจารณาเพื่อหาคำตอบของผลลัพธ์รูปนี้กันเลยนะคะ ว่าจะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นแบบไหนนะ เมื่อพิจารณาตามเงื่อนไขแล้วพบว่ารูปแบบของภาพก็คือ รูปสี่เหลี่ยมแบบนี้ โดยวางเรียงต่อกันไปเรื่อยๆจนเต็มตาราง เมื่อวางรูปแบบนี้จนเต็มตารางแล้วนะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์ ออกมาเป็นแบบนี้นั่นเอง อ่า มีใครทำถูกต้องบ้างไหมเอ่ย และหัวข้อถัดมานะคะ หัวข้อสุดท้ายแล้ว เป็นการคาดการณ์ผลลัพธ์จากทฤษฎี เป็นการคาดการณ์ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นโดยใช้ความรู้ ทฤษฎีหรือกฎมาพิจารณาปัญหาเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้อง ดังนี้นะคะ แรงโน้มถ่วงของโลกทำให้วัตถุที่มีน้ำหนักตกลงมาจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ จากข้อความที่กำหนดให้ ให้นักเรียนนำมาใช้พิจารณาภาพดังต่อไปนี้ เพื่อหาว่า เมื่อเปิดก๊อกน้ำแล้ว น้ำในถังใดจะเต็มเป็นอันดับแรก จากรูปภาพนักเรียนลองพิจารณาดูสิคะว่า ถังไหนนะ ที่จะเต็มก่อน หมดเวลาแล้วนะคะ นักเรียนคิดว่า น้ำถังไหนจะเต็มก่อนนะ มาดูคำตอบกันเลย เมื่อพิจารณาข้อความที่กำหนดให้ จะสามารถคาดการณ์ได้ว่าน้ำในถัง C จะเต็มเป็นอันดับแรก เนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกทำให้วัตถุที่มีน้ำหนักเนี่ยตกลงจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำดังนี้นะคะ เมื่อเปิดก๊อกน้ำ น้ำก็จะไหลจาก ถัง A ไปสู่ถัง B ตามท่อน้ำนะคะ และไหลจากถัง B เนี่ยไปสู่ถัง C และเมื่อเราสังเกต จากภาพก็จะเห็นได้ว่าถัง C น้ำจะเต็มก่อนเป็นลำดับแรกนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน เข้าใจกันไหมเอ่ย ไม่ยากไปใช่ไหมคะ สำหรับบทเรียนเรื่อง การคาดการณ์ผลลัพธ์โดยใช้เหตุผลเป็นการคาดเดาว่าผลลัพธ์หรือเหตุการณ์ถัดไปเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นหรือได้ผลลัพธ์แบบไหนตามหลักการทฤษฎี เงื่อนไข ข้อกำหนดหรือจากประสบการณ์ ไม่ใช่การเดามั่วๆนะ จะต้องมีเหตุมีผลเท่านั้นสำหรับคลิปวิดีโอนี้ คุณครูจ้าจ๋าก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย